สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับมีหลายตัวเลย มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือไดโนเสาร์ภาษาอังกฤษก็ dinosaur สีส้ม orange color dinosaur orange dinosaur ไดโนเสาร์สีส้มนั่นเอง horse ม้า brown horse buffalo green buffalo ควายสีเขียว buffalo crocodile จระเข้อุ้ย อุ้ย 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 cow elephant ช้าง blue elephant red cow frog กบ frog โอเค bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย